อบเป็นพิเศษนะฮะ ก็อาจจะแปลกสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะทำให้นักดนตรีหายใจหายคอไม่สะดวกเท่าไหร่จริงๆเราไม่ได้ซ้อมกันมาก่อนเลยนะฮะ แต่ก็อยากจะมอบให้นะฮะเพราะเป็นเพลงที่ผมผมชอบแต่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรเลยนะฮะ อย่าไปสนใจเนื้อหานะฮะเชื่อว่าคงเคยได้ยินได้ฟังกันถ้าใครร้องได้ ขอให้ถูกหวยใครร้องไม่ได้ขอให้กลับบ้านเป็นท้องท้องเสียแล้วกัน ลองฟังดูนะฮะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมครับ ผ่านไปสองปีที่เธอ มาหายจาก ข่าวคงว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย เจ็บและช้ำต้องจำทนเพราะความจนบังคับจิตใจ อยู่เจียงไฮ้ไปขายตัวอยู่สุไหงโกลก พี่ตั้งตารอให้เธอกลับคืนบ้านนา ถึงไม่มีทีวีตู้เย็นก็ไม่เห็นเป็นไร ทิ้งความเชื่อค่านิยม ของคนเก่าล้าสมัย ช่วยกันทำงานปลูกข้าวยังพอได้อยู่เอ้าพร้อมกัน พาชีวิตมาชื่นชมโลกสวยในเพียงสิบห้าปี ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกล้ำกลืนและอดทน เพื่อเก็บเงินส่งบ้านไทยท้องตัวเองเสียงหายไปไหน เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต ชีวิตมันเศร้าชีวิตมันเศร้า เฮ้อเฮ้อด้านหลังวัยรุ่นนะเสียงอย่าตกนะวัยรุ่น สุดยอดพร้อมกันมา พาชีวิตมาชื่นชมโลกสวยในเพียง สิบห้าปี ได้แค่นี้ชีวิตกลับมาพบกับความมืดมน ผ่านมือชายเป็นร้อยเป็นพันต้องกล้ำกลืนและอดทน เพื่อเก็บเงิน ส่งบ้านไทยถอนตัวเอง ถึงใครๆรังเกียจเหยียดหยามตัวเธอ เพียงรักเสมอถึงเธอจะเป็นอย่างไร อยู่ทางนี้พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร จะเก็บเงินไว้ไปไถ่เธอคืนมาสุดท้าย อยู่ทางนี้พี่ทำงานทำนาทำสวนทำไร จะเก็บเงิน ไว้ไปไถ่เธอคืนมา ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดในโลก
ซี ศิวัฒน์ครับโอ้โห
ขอบคุณครับพี่โด่งครับ
ขอบอกนะครับผมขอร้องเลยนะครับผมขอขอพูดอะไรนิดนึงนะครับพี่โด่งขอร้องเลยครับคุณตั้งวงแล้วคุณไปออกซิงเกิลเถอะครับ
ครับ บ้า
ถ้าคุณจะร้อง
พี่แหมพี่โด่งก็โอ้
เฮ้ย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 ไม่ได้
โอ้
นี่ยืนนี่
ครับ
คิดเหมือนพี่โด่งไหมว่าเขาร้องเพลงดีมากๆนะครับ
อ่าพี่โด่งไม่ใช่คนแรกเราก็ที่พูดแบบนี้นะครับพี่โด่งครับ
จริงๆน่าจะไปหาวงดนตรีตั้งวงแล้วทำเพลงเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ครับผมผมมีหมดแล้วครับมีวงดนตรีมีตั้งวงขาดเดียวขาดขันครับพี่ไม่มี
แล้ว เออ ไม่ได้ไปไปขอไปขอไปร้องขอเดี๋ยวต้องบอกเลยนะครับคุณร้องดีมากๆปกติร้องอยู่ตามผับไหนหรือเปล่าครับ
เออ ครับ เออ
อยากจะไปนั่งฟัง
โอ้ยนี่คุณพูดจริงป่ะเนี่ย
เออ
คุณโด่งผมชักไม่ค่อยจะเชื่อคุณแล้วนะคุณโอตี หรือจะเอา
เอ้หรือจะเอาอะนะ
เออ ผมทำงาน
เน่เน่
ผมทำงานกับคุณโด่งนะต้องบอกว่ามีความสุขมากเป็นคนที่พลังเยอะจริงๆ
ครับ
บอกให้หยุดก็ไม่หยุดต้องถึงขั้นว่าไอ้บักหูขี่ให้กินข้าวบ้างเหอะ มันจะอะไรนักหนาวะ
เออเออ
โอ้โหเป็นคนที่พลังเยอะจริงๆ
เออ ครับ
พลังเยอะจริงๆคือถ้าเกิดได้ดูดุจตะวันแห่งภูผานะคนที่แบบเป็นแบบโอติ
นะครับ เออ เอ้ย หรือ
เขาเล่นได้ธรรมชาติมากผมต้องถามว่าถามจริงเวลาคุณกลับไปคุยกับพ่อแม่ที่บ้านคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ โอ้ต้องขอบอกกลับไปที่บ้านนี่คือเส้นยึดเลยนะแบบว่านี่
<laughs> เพราะคุณคอเอียงตลอดเวลานะ
หรือ
เออ
หรือจะเอา
เออพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ครับผมครับผมครับ
พอแล้ว
ยังไงยังไงเดี๋ยวติดตามช่อง
เออยัง ยังไม่ ยังไม่ถึงงานเดือนสิบเลยอย่าเพิ่งมาโอเคครับ
เอาเลยครับผม อ่ะวันนี้นะครับซีมานะครับแน่นอนมอบความสนุกความสุขให้กับพวกเราชาวหนองคายนะครับนอกจากนั้นแล้ว
ครับ
TrueMove H สาม จี Plus จัดทั้งทีขอคนที่อยากใกล้ชิดซี ศิวัฒน์สามคนนะมาเลยครับ
ขึ้นมาเลยสามคน
มาเลย
ให้จูบให้กัดให้ดึงให้ถึงให้ทำทุกอย่างเลยวันนี้
ผม โอ้โห โอ้โหโอ้โหมีให้จูบให้ถึงด้วยเว้ย มาดึงขึ้นมาเอาขึ้นมาดึงได้ไหวโอ้โห
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่โดง
ดึงไม่ไหวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไม่ไหวดึงไม่ไหวไอ้ครบแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว
พี่โดง เออ เอามาแล้วสวัสดีครับ
โอ้เอาครับ เอาเอาเอาเดี๋ยวยืนตรงกลางเลยครับไม่ต้อง
โอ้นี่สาวๆชาวหนองคาย
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ คุณครับ
ทำไมTrueMoveทำกับผมแบบนี้
เฮ้ย
จะเรียกน้องสาวผมมาด้วยทำไมเนี่ย
เอ๊
ล้อเล่นบ้าเขาทำงานด้วยกันเขามีความสุขดีนะตัวัเอง
คร บ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวใกล้ชิดซีเลยไปยืนใกล้ๆเลยนะครับวันนี้นะครับแน่นอนซีมาอุ้ยอย่าอย่าห่างไกลขนาดนี้เอาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆนะครับเราจะให้ซีนะครับแจกเสื้อ
ครับ ครับ
เสื้อตัวนี้เห็นลายเซ็นของพี่ซีไหมปกติไม่ได้เซ็นให้ใครง่ายๆอ่าเสื้อตัวนี้ครับสำหรับผู้ชนะในสามคนนี้ครับ
ครับ
ใครชนะได้อันดับหนึ่งครับรับเสื้อของซี ศิวัฒน์ไปเลยกติกาง่ายมากดูนะครับเดี๋ยวพี่โด่งจะยกตัวอย่างให้ดูกติกาข้อนี้ครับ
เออ
เราจะให้สามคนนี้ครับบอกรักซี ศิวัฒน์อ่าโทรบอกรักซี ศิวัฒน์โดยสามคำและทำท่าด้วยยกตัวอย่างครับดูพี่โด่งเป็นตัวอย่างเฮ้ย
เออ
อ่ะ come on ready ฮ่าฮ่า hey ดูนะครับดูดูดู come on ready ฮ่าฮ่า รักนะคะ ทำท่าด้วยทำท่าด้วย เราต้องมีท่าจากตรงนี้พุ่งตัวไป
เออ สั้นๆเข้าใจง่ายแต่ถ้าให้ดีช่วยตัดไอ้ที่มึงเต้นเมื่อกี้ออกได้ไหมครับ
ครับ เฮ้ย
แล้วก็มาบอกรักเลย
งั้นเดี๋ยวให้สาวๆเต้น
อ่ะ
สาวๆจะเต้นแบบโยกยังไงก็ได้ แล้วเข้ามาบอกมาบอกใกล้มาบอกใกล้ๆสี่
ยังไงก็ได้ อ่าต้องมาแตะต้องมาแตะตรงที่หัวใจผมนะฮะหัวใจนะครับไม่ใช่หัวนมนะฮะห้ามเด็ดขาดเซนซิทีฟมาก
อ่า เออ อ่ะเดี๋ยวเราดู
สามคำที่ต่างว่าเราใช้เราใช้ TrueMove
ถูกต้อง ใช่
โทรหาแฟนเราอยู่ห่างไกลปั๊บส่งมาให้มือมาแตะที่หัวใจขอสามคำนะครับ
ครับ เอาละครับ คนแรกมานี่เลย
ได้ไหมคะ
เอาคนแรกฝั่งนี้ก่อน คนแรกยืนตรงนี้
ได้เลยฮะ